เอ้ย
ขาตรงนี้ไม่แก่ขานี่ นี่เนี่ยขาทาง
เนี่ยตกแขกเลย
แบบนี้ ออกไปน้ำเต็มเอาอัน เล่าถึงแง่ออกจาก ออกจากอันท่อน้ำของพ่อไอ้เกด เฮ้ไปถืออันอุ้มแตกมันนี่เนื้อจ้าเนื้อใต้บาบาบาหน่อยๆยังคืออะไรนี่
แล้ว
มันจะแน่สิตายเนาะคน นี่อยู่ก็ดูลงขาอยู่ออกก็งอยดู
ไล่อี วันนี้เฮ็ดกับเขาอยู่
นี่ไหมมันสวยด้วยนะนี่ เดี๋ยวที่ตุ่มมาแค่นี้
วันนี้ทำปลาลาดพริกครับเราต้องทอดก่อนครับ ให้มันดูดีให้มันแซ่บ มันแซ่บไรเนี่ยเขาก็แยกออกครับพี่น้องเอาใส่ลงไป วันนี้ทำกับข้าว ตัวนี้กินปลาแดกปลาแดกครับ งวดครับ ก็เลยต้องให้กับเขากินเอง อันนี้น้ำมันเอาน้ำมันหมูที่เจียวออกจากน้ำหมูแท้ๆนะครับหนังหมูมันหมูครับมันทอด แล้วเราก็รอ สักพัก นี่ครับเชฟมือนี้ใส่สุดบ่อันนี้ครับใส่เสียกล้ามห้อนฝนตกพี่น้อง เชฟเจกระทะ แตก <laughs> ปลาลาดพริกเจเจพากินพาเที่ยวนะครับ เจียวกระเทียมเจียวพริกสักสองลูก วันนี้ไม่มีพริกแดงนะครับก็เลย เอาพริกแห้งสักสองลูกครับ แล้วก็ใบมะกรูดเจียว มันหอมๆสักหน่อยครับ มันไหม้สักหน่อย อืมอืมมีกลิ่นแล้วครับมีกลิ่นอันนี้คือ น้ำมะขามแช่นะครับ แล้วก็เอาน้ำมะขามใส่ลง เปรี้ยวหลายก็ใส่หลายแล้วพี่น้อง นี่ครับ ปึ๊บ ขั้นตอนต่อไปแล้วก็เอา น้ำตาลปริ๊บ ช้อนโต๊ะ สูตรว่าตายตัวสูตรแล้วแต่อารมณ์ครับ สอง เพื่อมันเกี่ยว น้ำพี่น้อง แล้วเราก็เจียวเจียว น้ำตาลทรายก็ได้เลยครับ แต่ว่าน้ำตาลปี๊บมันจะแซ่บกว่า แล้วก็จี มีน้ำตาลให้ละเอียด ถ้ามักแบบเห็นมันมีน้ำละลายเราก็ใส่น้ำละลายด้วยครับพี่น้อง ให้มันเดือดปึ๊บ แล้วก็เทน้ำใส่จักหน่อย ลงไปได้ แล้วก็ใส่เกลือ เดี๋ยวจะไปเติม ผงนัวพี่น้อง น้ำปลา ใส่น้ำมันหอยสักหน่อย น้ำมันหอยนี้ขาดไม่ได้เลย ให้มันเดือดสักแป๊บ อึ๊บ ทำเสร็จแล้วเราก็ต้องเก็บ น้ำมัน สมไรกับ เอาน้ำตาลเพิ่มอีกสักหน่อยพี่น้องให้มันหวานๆยังไง น้ำตาลทรายมันก็บ่ ค่อย แต่น้ำตาลนิดนึงบ่ค่อยได้เอาไปเลยดอก เราก็ชิมพี่น้อง ปลาไม่ได้ใส่เกลือ
มันจะไม่จืดเหรอ
ใส่เกลือตรงน้ำจิ้มมันไง อร่อยอันนี้คือเนื้อนะจ๊ะเนื้อไม่ได้ใส่เกลือก็เลย นี่พวกลาด ลาดลงเลยพี่น้อง เสร็จแล้ว ในความสวยอีกพี่น้องก็ มุบ นี่โอเคเสร็จแล้วครับ มีติกับทางมาปวดเรื่องจริงกันปวดแล้วก็จม
ช่วงให้หมานี่ล่ะ
คือ